ที่ให้ท่ายจักวีนี่
หนึ่งสอง สี่
บ่แม่นพ่วงนี่จักวีนี่นับนับเบิ่งนี่นับเบิ่งนี่
ฟิวครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ยายตันครับ
เออ
ก็มาพบกับผมในช่องครอบครัวพุทธังเกษตรหอมดินครับ วันนี้ผม
ครับ
ข้าเหรอ
กับยายตันจะพาไปตกแต่งกล้วยครับ
ครับก็มาพบกับ ผมบ่าวป้อเช่นเคยเนาะครับเนาะก็มื้อนี้ก็มาทำหน้าที่จับกล้องนะครับเนาะก็มาอยู่กับ ยาย ตันเนาะครับเนาะครับก็มื้อนี้ยายตันก็จะพาไปแต่งกล้วยแม่นบ่น้องฟิว
แมนครับ
ครับก็ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ไป
ไปครับ นะครับ
ลูกบอกข้าไปด้วยข้าไปแต่งกล้วยข้าไปแต่งกล้วยข้าไปดูเครือกล้วย
ครับก็
ข้าถ่ายรูปมัน
จะไปดูเครือกล้วยแต่งกล้วยน้ำนะครับเนาะนี่ครับก็ กล้วยนี่ก็เพิ่งออกครับนี่ครับ ก็ตามไปเบิ่งโอ้ครับยิงสาตามครับเอาครับ ก็ไปเลยนะครับเนาะนี่ครับ ตามยายตันมาเลยครับ
เออถ่ายไป ไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อย
นี่ครับ ต้นนี้ต้นกล้วยตั้งกับปลูกต้นน้อยๆครับต้นนี้ต้นสูงแล้วครับ ก็ยายตันครับนี่คือจักปีแล้วครับนี่กล้วยนี่
กล้วยก็ต้องถึงสงกรานต์จากปีนึง
ครับก็
สงกรานต์ยังอีกจักวัน
ครับก็ใส่จะปีหนึ่งเนาะครับเนาะ
เออสงกรานต์จากปีนึงพอดี
งานกับปีหนึ่งเนาะครับเนาะ บอกเนาะครับเนาะ
มาดูนี่พาเป็นสวนของเขานี่
ครับ มาดูเนาะครับเนาะ
ต้นแบบประหลาดครับ
นี่ครับก็ กล่องจะเชื่อนเนี่ยเนาะครับเนาะก็ตกหลุมครับ ก็ไปครับ ตามยายตันไปเบิ้งเนาะครับเนาะนี่ครับนี่กันกับพายาง เบิ้งกล้วยชมกล้วยเนาะครับเนาะ
ดูประกอบด้วยดูประกอบด้วย
นี่ครับ ดูดูประกอบน้ำเนาะครับเนาะยายตันบอกให้ดูประกอบนะครับ
ต้นคอบักร้ายเลยครับ
ต้นใหญ่
ครับนี่ครับ
นี่ครับพี่กล้วย
ๆมันมาดูต้นนี้ด้วยมันมาดูต้นนี้นะ
ครับ ครับน้องฟิวลองรีวิวเบิ้งครับ
ครับวีกล้วย
ต้นใหญ่เลย
ก็ซ้ำประมาณ
อ่า
สองสามนิ้ว
อ่ะ
หก
ครับจักวีอ่ะจักวีให้ท่ายจักวีนี่
หนึ่งสอง
นับ
สาม สี่
บ่แม่นพ่วงนี่จักวีนี่นับนับเบิ้งนี่นับเบิ้งนี่นี่
จักลูก
จักวีจักวี
เครือหวีหวีเขาเอิ้นหวีลูก
สองสามสี่
ห้า
ห้าหวีครับ
ห้าวีเอาครับห้าวีเนาะครับเนาะ
ตัวตัวนั้นไทยนะ
นี่นะครับก็เกิด
นี่ติดกันมาไทยหมด
เกิด เกิดออก
แล้วยายจะ
เครือเต็มเลยนะครับเนาะนี่ครับออกเป็นเครือก็ทุกเครือก็จะเห็นว่าบ่มีปีนะครับเนาะก็
ไปให้หมดเลย
ตัดปีออกนะครับเนาะเพื่อให้ ลูกมันจะเริ่มเติบโตนะครับเนาะครับเป็นเครือนะครับเนาะ นะครับนี่อะไรก็แต่ง
ครับปีเขาก็ตัดออก
นี่ครับปีก็ตัดออกปีนี้กินบ่ได้มันบ่ครับยายตัน
ผม
ครับมันขมเนาะครับเนาะกะ แต่ว่ามันกินได้บ่ครับคนบางคนครับ
กินไหนก็เขากินอยาก
ครับนี่ครับไผก็มักเนาะครับครับไผมักเนาะครับเนาะ
เอาที่ใหญ่ไปแบบนี้
ว่า
ยาก
นี่ครับไผ่มักเนาะครับเนาะว่า มันขมเนาะครับเนาะไผ่สิกินยาอะไรเนาะครับเนาะก็
ลูกมันอ่อนที่มัน
นี่ครับ
เขาก็ต้องกระเดา
ครับผมเหมือนผักกระเด้าเนาะครับเนาะ แต่ไผ่หูจักเนาะครับเนาะผักกระเด้า
มาเรื่อยมันไทยเชื่อด้วยครับเชื่อเชื่อเชื่อมันหลาย
ครับ
มันเน่ามั้งอืมกินได้บ่
นะครับก็
กินได้อยู่ทางข้างอ่ะ
ไปครับขอติดตามชมเบื้องต่อ
ทางมันได้อยู่
ครับจะไปก่อนครับ สนิทค่ายเลย
นะครับก็จะแต่งครับนะครับเขาเบิ่งครับ
ไปไป ว่า ถ่ายรูปมันนำถ่ายรูปมันนำ
นี่ครับ
เวลามองมองถ่ายรูปมันด้วย
ครับก็ออกผลให้หลายครับออกลูกหลายพร้อมนี่ครับเป็นแถวเลยครับ
ไป ลูกอ่อน ถ่ายถึงเพื่อนได้บ่ได้มีเครือถ่ายไปตั้งหมด
นี่ครับก็อุโมงค์ต้นกล้วย งามๆเนาะครับเนาะอุโมงค์ต้นกล้วยงามๆครับ
เอาเลย
ต้นกระสูงกว่าห
เอาเป็นอุโมงค์เลย
ัวผมครับ
ครับ
กล้วยหอมกล้วยหอมดูดูดูไปถ่ายกล้วยหอม
นี่ครับนี่ครับก็
เขียวกล้วยเขียวกล้วยหอม
ครับแดดก็ฮ้อนๆเนาะครับเนาะ นะครับก็ ดูครับแดดฮ้อนแห้งเนาะครับเนาะนี่ครับ ก็ฝนยังมาตกเลยครับเพราะว่าฝนตกติดต่อกันกะ หายเลยเนาะครับเนาะ
ดูไปเลยต้องไปเลยห้างก็ได้เลย
นี่ครับ ครับก็จะ แดดมันจะฮ้อนเนี่ยผมก็ ย่างมาทางนอกนะครับเพราะว่าทางในแคบ
น้อง
นี่แคบนะครับเนาะ
เขา
นี่ครับ ก็จะเผาเนาะครับเนาะ
ไปไปตรงฝุ่นเลยฉันบอก
ครับก็
ไปส่งสภาพเลย
ครับได้ขี่จะพาไปขวมสะพานแล้วไปเบิงอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับก็แตงไม่นำเนาะครับเนาะ ครับน้องฟิว ให้น้องฟิวหันหันหันมานี่นี่ครับมารีวิวทรงผมนะครับ
ครับ
ใช่
นี่ครับทรงผมน้องฟิวเนาะครับเนาะ
นี่ครับสีดา นี่ครับสีดาครับ
ไอ เอฟ ซี น้องฟิวเนาะครับเนาะ
ไทยงาม
ครับนี่บักซีดาให้ครับน้องฟิวเอามาเบิ่งแน่น้องซีดา
นี่
นี่ครับบักซีดาสองหน่อย
แล้วครับ แกะออกครับ
ครับกินบักม่วงไปนำนะครับนี่ นี่ครับฮอ ครับงามๆอ่ะครับถือเลยครับ ไปครับ พาเบิ่งกล้วย ก็เยตันจะพาขามสะพานไปเบิ่งกล้วยทับทิมสยามอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับก็จะตามไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
สองฝั่งมีสองฝั่ง
นี่ครับเพราะว่ากล้วยทับทิมสยามก็ไว้ สองฝั่งเนาะครับเนาะก็ตามไปเบิ่งครับครับก็มาเบิ่งกล้วยเขียวเนาะครับเนาะนี่คือกล้วยหอมครับ มันเขียวครับ หอมครับ นี่ต้นนี่ครับ ก็อยู่กลาง กลางต้นถวยกล้วยทับทิมเลยเนาะครับเนาะนี่ครับ ขอเบิ่งกันเนาะครับเนาะ
นี่ครับกำลังเกิดครับ
ครับไม่กันเกิด
นี่ หน้าอุโมงค์เลย
ไปครับก็ ยายยายนี่กล้วยยังครับนี่ นี่กล้วยยังนี่
กล้วยอะไรยัง กล้วยไข่
กล้วยไข่ครับนี่คือกล้วยไข่สองต้นนี่ครับที่เคยพาเบิ่งไปแล้วนะครับนอนนี่ครับ กล้วยไข่ครับสองต้นคู่กันเลยครับ
ผมบอกว่ากล้วยแปลกๆครับ
นะครับที่บอกว่ากล้วยแปลกๆ
มาดูกล้วยเขียวอีกมาดูกล้วยเขียว
ครับมาเบิ่งกล้วยเขียวอีกเนาะครับเนาะนี่
กล้วยเขียวอยู่มาเนี่ยสวยๆนะ
นี่ครับ ตัวนี้หลายพวง งามๆครับ
สวย
นี่ครับงามๆโอ้พระอาทิตย์จ๋าเลยครับ
อืม
แสงแดดเอาวันนี้ก็ฮ้อนๆเนี่ยครับ ฮ้อนๆเนี่ยครับ
เนี่ยนะ นี่เสียหมด
นี่ครับ ครับกล้วยก็ออก หัวมาหลายเนาะครับเนาะ แบบนั้นเนาะครับเนาะ ครับแดดก็ฮ้อนๆ ไปครับก็ตามสันไปเบิ้ง นี่ครับบักกอกเนาะครับเนาะออกดอกเต็มเลย ครับก็ระวัง
ตาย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 
นะครับเดี๋ยว
ถ่ายลูกกล้วยมันเบิดบหาม
ครับ
ถ่ายเรียนแต่สัตว์หลับไปแถวไปสิเดี๋ยวดูเห็นถ่ายไปน้อง
นี่ครับ สวยงามๆครับ
ดูลูกเขาเอาลูกเขาสับหลาบแล้วแล้วเอาไปปลูกกล้วย แล้วก็ได้มาปลูกกล้วย เดี๋ยวก็ได้มาปลูกแล้วนะ เออ แล้วก็ได้มาปลูกก็ล็อกก็ไปยั่วเบิดแล้วเนี่ย ไอ้ที่นี่เขาปลูกค่ะ ไม่แน่ครับ
งามไหมครับ
สวยนะ แต่เขาอันนั้นย่ายันได้ต่อแล้วย่าไปยัน
นี่ครับ งามไหมครับ
ย่ายันต่อ
นี่ครับงาม
สวยๆเลย
งาม
สวยๆนะนี่นี่ก็ตำแต่เจ็ดแปดที่เดิน พอจับ ตัวนี้มันพิษคู่ไว้แต่ว่าหวย แต่เอาใบออกกับเสียของ
ไปครับ ตามสะพานกันครับ
นะ
ครับ เราจะผ่านไหมครับ นี่คือกล้วยยัง
อันไหน
นี่
กล้วยหอมกล้วยหอมนู่นนู่นกล้วยหอม
กล้วยหอมเนาะครับเนาะนี่ครับ กล้วยหอมกะ ครับหน่วยยาวๆเนี่ยครับ
กล้วยหอมกล้วยหอม
นั่นเนาะครับเนาะ
เป็นไทยเขาไปยัง
นี่ครับกล้วยหอมนะครับ
โอ้ยเสียง
ก็เบิ้งครับน้ำเต็ม สระบ่ลดเลยครับ
ไม่ใช่บอกข่าวก็ผม ถ่ายมาเลย ถ่ายเขามาเลย
ไปครับไปไปเลย
ไปถ่ายที่
นี่ครับก็ไปครับ
ที่ไหนหลายตัวได้เลย
ครับผมครับ
โอ้ยมาแดงยังหลายแต่เออ
นี่ครับก็สะพาน
เออเจ็บเจ็บ
ผ่านสะพานแล้วเนาะครับเนาะ ครับน้ำก็ไหลครับ นี่ครับใต้
มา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  โอ้มันยังหลายแต่ครับ เยอะนะ ที่แม่อันนั้น ท่านอะไรไม่ค่อยได้เรื่องอะไร
นี่สองต้นนี้กล้วยยัง นี่
กล้วยคือกันล่ะไอ้กล้วยไข่
กล้วยไข่นะครับเนาะนี่ครับกล้วยไข่สองต้นนี้ ตั้งก่อน
ต้นนี้ก็คือ
กล้วยทับทิม
ถ้าเป็นพยายามหมดเลยเรียบร้อยเลยทายเชื่อเลยค่ะ
นี่ครับ
เอ้ยนี่บอก
พอปะ ครับต่อเลยเนี่ยเอาครับก็ แต่งกิ่งกล้วยเนาะครับเนาะมาเบิ่งสวนฟังนี่ นะครับเนาะ นะครับ
ตายอยู่เดียว
นะครับถึงบอกก็จะตัดใบเหลืองออกแม่นบ่ครับ นะครับตัดใบเหลืองออกเนาะครับเนาะ
แล้วเหรอ
ครับแดดก็จ้าเนี่ยแดดจ้าโพดครับ
แรง
แดดแห้งโพด
แรง เอาแค่ไฟของตัว
นะครับเนาะ
แบบนี้ต้องตัดต้นตัดก้านเขา
ครับก็
ดูก่อนดูก่อน
ครับ ยายตันเอาไม้คำไว้แล้วก็พี่ อยาก
เดี๋ยวมันหัก
ครับใบกล้วยบ้างนะครับเนาะ
มันแก่มันสินะ เออ
อึ๊บอึ๊บ นะครับเนาะ บูครับใบกล้วยใหญ่แห้งครับ ครับใหญ่กว่ามือผมอีก อึ๊บนี่ครับบงนี้ก็ โลม บางทีผมยืนอยู่กับโลมนะครับเนาะเพราะว่า น้ำมันถ่วมขัง นะครับเนาะมันจะโลมแน่เนาะครับเนาะ ก็ โอ้ครับแดดส่องจ้าเลย ครับตัดใบเหลืองออกเนาะครับเนาะ ครับน้ำก็ท่วม น้ำบ่ลดนะครับเนาะ บ่แห้งเลย
อ้าวโอเคนะครับ ไม่มีทองเลยนะตันเป็นทองเลย
อึ๊บหมดแดง
เรียกร้ายแล้วมันบอก
ครับหมดแดงหลายเนาะครับเนาะ
เรียกร้าย
ครับหมดแดงหลายครับ
โอ้โห หมด ตายเรื่องบักม่วง
ครับบักม่วงเนาะครับเนาะ
นั่นทั้งหลังนี่ก็ถ่ายเพิ่นเบิ่งนะ
นี่ครับยายก็ฟ้าผมอีกครับ
บักม่วงยังครับฟิว
น่าจะ
น้ำดอกไม้
เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้ครับยายตัน
น่าจะได้ยังไงครับก็นี่คือบักม่วงน้ำดอกไม้เนาะครับเนาะนี่ครับ
เดาอะครับเดามันคิดไปก่อน
ครับก็ซ้ำมือผมเลยครับ เอาครับก็ไปครับ
มามามาได้ก่อยใหญ่ไปเลย
นะครับมดแดงก็หลายโพดครับ ครับนะครับ
มันบอกที่เขาหาเจอแหละ
ครับน้องฟิวก็หาของกินแหละครับในสวน
ไม่หิวหรอก
ผมมามากับผมสีทองนะครับเนาะ ผมสีทองนะครับเนาะครับนี่ครับ ทองขาว ครับก็
นิ่งครับ
เครือกล้วยที่ถ้าร่วมบดสวนนี่จะเครือครับ
สามสิบโอ๊ยเป็นสิบเพื่อ
ครับแถวนี้ก็สิบเครือกะอีกฝั่งพุ่นก็ยี่สิบแม่นบ่ครับ
สาม สิบกว่า
ยี่สิบก็สามสิบกว่าเครือเนาะครับเนาะ
ไอ้เจ้าไปก็หลายสิบสามสิบกว่าผม
ครับ
บ่ได้ไปทุกที่ บ่ได้ไปตัวสวนดอกมันมีเป็นหม่อง
ครับเดี๋ยว มันก็มีเป็นหม่องนะครับปักม่วงเกิดเต็มเลยครับ ครับก็พาชมกล้วยเบิดแล้วนะครับเนาะ นะครับ มดแดงกระไหล นะครับเนาะ
ได้มันนะ
นะครับ
ผมมาฉีดยา
แดงกระไหลเนาะครับเนาะ
อันนี้วัดมันโคยามัน
นะครับ
เขาดาขึ้น
ก็จะพาไป นี่ครับปกอก็ไหลเนาะครับเนาะ
ไปไปเลย
นี่ครับกอก็ไหล
ไป
ผมชมพูก็ออก นะครับเนาะ
ไปแล้วมึง
ครับผมชมพูออกครับ
บอก
ไปละไปละ ไปเลยแม่
ไปถ่ายหมอ
ไปเลย นะครับมดแดงกัดเนาะครับเนาะ
กัดดาบ เสียฟ้าที่ไม่ไหวเลย
ครับมดแดง
เสียฟ้าที่ที่มันแรงมาที่แผ่น
ครับเบิ้งครับมดแดง เต็มเลยครับ
มันยายใต้มันนี่แหละ
ครับก็ต้องรีบออกไปครับมดแดงหลายโพดครับ
ไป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 
นี่ครับ
มาแดงอยู่ในที่ดิน
ครับก็ไปครับก็ ไปเบิ่งกล้วยที่ตัดมาสองเครือนะครับเนาะ ครับที่ตัดมาสองเครือครับบัก บักฮงฮอลแลนด์เนาะครับเนาะคุณครับอยู่ต่างอยู่คุณเนาะครับเนาะ ก็ ไปเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ ไปครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งก็นี่ครับ นี่คือ ว่าเนาะครับเนาะบักซื้อตัวโตนะครับเนาะครับ ก็เอามาปลูกไว้ นะครับ ไว้นี้เลยนะครับเนาะก็ กินอาหารอยู่ครับ ครับก็ไปนะครับไปเบิ่งเนาะครับเนาะแล้วก็ไปปิดคลิปแล้วนะครับเนาะไปครับ เก็บมาตอนชมนะครับ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งตอนเก็บนะครับนี่คือบักมุงบัก
หัวแล่น หัวแล่น
บักมุงฮอลแลนด์เนาะครับเนาะกับ บัก
ป่วยแล้วที่
กล้วยทับทิมสยาม
ทีมสยาม
สองเครือ
จะไปบวมแล้วขายแล้ว
ครับก็จะไปบ่มเพื่อขายเนาะครับเนาะ
ประมาณสามปีครับ
ไอ้สาม
เอาอยู่เลย
สามบีบางใด
หนึ่ง
ห้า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 หกห้าหกสองเครือห้าหกเขาต้องนับ
ครับก็ ครับก็คลิปนี้ครับ ไผมักเนาะครับอย่าลืมกด ติดตามกดแชร์แล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับเดี๋ยวทำคลิปใหม่ต่อไปเนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับเนาะ ครับขอบคุณครับ
มันบอกเป็นมางานลูก